ออกัสไปไหนครับ ไปดูอะไรไปดูอะไร ไปดูอะไรทหารน่ะ ไปดูเขาเกณฑ์ทหาร มาที่อำเภอนะคะอำเภอพรรณานิคม นู่นนู่นอยู่นู่น ตาเล็กโก ออกัสเดินเข้ามาที่อำเภอแล้วนะครับ เดินเข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ โอ้โห ของขายเพียบเลย นู่น เขาไม่ให้เข้าไปดูมั้งลูก ดูได้แค่ตรงนี้แหละ ดูตรงนี้ลูก
ยกมาให้แม่ก่อน
นี่ เนี่ยครับบรรยากาศ <laughs> โอ้ แปลงร่างได้ด้วยกัส อู้ <laughs> แปลงไงพี่เขาเข้าแถวอ่ะ ต้องถอดเสื้อด้วยนะ แล้วเขาก็ต้องไปจับใบแดงใบดำ มีร้านของเล่นด้วยนะ หรือไม่เอาล่ะครับ รออะไรลูก ไม่เอาครับ คุยกันแล้วไงวันเกิดใช่ไหมครับ เดี๋ยวซื้อนะไปกลับบ้านปะ บรรยากาศก็จบเท่านี้ละครับ